ไหวแจ็ค ถ่ายปุ๊บโดนเลย
จะปล่อยก็จะปล่อย
เออดีแล้วโอ้นำตั้งเยอะนำตั้งเยอะ
ลงมาตัดอันนั้นเลย
เออนำเยอะนำเยอะ เท่าไหร่วะ8ไงเอ็ม7 7 11โอ้12 7โยนให้ถึง หัวขาดครับ ไหว ไอออมไม่ออมตกลงกันเองเด้อ
81
ครับ81ครับนักกีฬา กรรมการจะเชื่อนักกีฬายังเหนียวแน่น
ไม่ทัน
เห็นแล้ว
มันต่ำแล้ว
พร้อมดิพร้อมดิโอ้ ไม่รู้จักขอโทษยังไงไว้ เท่าไหร่แล้ววะ9 12เฮ้ยเขาได้12ก็ได้ไปแต้มหนึ่งแล้วเถียงกรรมการเนี่ยเดี๋ยวจะใบเหลืองนะ ลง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 10 14เนี่ยขัวขาดขัวขาดเลยเฮ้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 ย เออเออเออ แต่โยนไม่ถึงอ่ะ โยนออกข้างดิ สวยตั้งได้แม็กแจ็คขึ้นแล้ว มองอีกทีนี่แน่
โอ้ย
มองอีกทีมอง ฟาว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 โอ้โหมันเล่นกันจริงจังวะ แจ็คเอาหัวหลบหน่อยเว้ย14แล้ว14 10มองไม่เห็นนี่เสาบังไม่รู้ ลงลงดิผมมองไม่เห็น แบงค์ไปดับไปเขาหน่อยดิ เผาขยะ11 14
โอ้โหตาย
15-14เฮ้ย15-11กรรมการก็งงว่ะ ครัวขาดกับแจ็คนำอยู่ตอนนี้ไหวว่ายังไงระวังหัวเอาฟาวอีกแล้ว <laughs> แจ็คไม่ต้องทำอะไรแล้วแกกินลูกฟาวอย่างเดียวเนี่ย
กินลูกเปล่า
แกกระโดดไง
16
ปอก็รู้แล้วว่าไม่ต้องตั้งแล้วขีดเลย
17-11
โทษเหรอ
ไก่เกมแล้วครับขั้วคาดสีฟ้ากับสีดำ โดดสักหน่อยก็ได้แจ็ค
ไปข้างมันไปข้างหลังเนี่ยผม
โดดได้เช็ดเดี๋ยวประจักษ์เขารับได้
แจ็ครอเสียบ2 7
12-17 5 แต้ม
ปีไม่เรียกว่าเสียดาย
เนี่ยอีกทีเนี่ย เนี่ย เข้าวางขาไม่ได้เลยแจ็ค
ขาเด็ดขาได้ใส่ขาได้ไง
15-17 15-17ยังนำอยู่
37
ก็ถูกแล้ว13-17อ่ะคนเสิร์ฟต้องขึ้นก่อน เนี่ย14-17แจ็คเหลือ3 แต้มเลยนะอย่าแพ้มันนะมันคุยตายเลย15-17 2 แต้ม
มาแล้วมาแล้วเสือหน่อย
นี่แน่
รู้ทางเลย16 17
ไม่รู้จะพูดยังไงเลยแจ็คเอ้ย
รู้ทาง
รู้ทาง
เราก็ไปทาง
หวานหวานแจ็คหวานหวาน นี่แน่ เอ้ยได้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  แม่แน่นอนว่ะ18แล้ว18แล้ว
ผมจะมองทิ่มกดไปเลยเอาไม่ให้ตั้งอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดแล้ว
แม่มันตั้งแล้วมันตั้งเลยแล้วมันขึ้นเลย
เอาให้แจ็คเอาให้เงียบเลยแจ็ค สวยปอพีตั้งมาหวานหวานหวานแจ็ค เตะไงวะเตะใส่ตัวเองตลอดเลย
อะไรกรรมการ
จะ17-18แต้มเดียว เนี่ยสายก้อย ดี
กดโสดกดโสด
มันเตะบอลก็อย่างเงี้ยเตะตะกร้อก็อย่างเงี้ย19-17
เฮ้ย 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 มันตั้งไม่ได้นะมันรับไม่ได้ มันตั้งไม่ได้ตายเลยนะ
ไม่แต่ปอสวนก็ถูกแล้วมันไม่ลงสนามแล้ว18-19เอา หกสวย เนี่ยแจ็ควันนี้ทำดีป่ะ ได้
ไป
โอ้ลูกนี้ ยอมมาแจ็คยอมมา อย่าเข้าไปเลยโดนไปค้างอย่าเข้าไปถูกแล้ว <laughs> เสียแต้มไม่เป็นไร19 เท่าครับกับนักกีฬาครับ
ไป
<laughs> 20-19ยังไม่เกมยังไม่เกม สวย สวย สวยสวยอีกแล้วสวยอีกแล้ว โอ้โหแจ็คอุตส่าห์ทำได้